เมื่อพูดถึงความพิการ บางครั้ง หลายคนอาจจะรู้สึกสงสารผู้ที่เกิดมาพิการ แต่ความจริงแล้ว คนพิการบางคนกลับให้กำลังใจเราดียิ่งกว่าคนที่มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงเสียอีก เพราะเขามีมุมมองแนวคิดที่แตกต่างน่าสนใจ และมีวิธีการใช้ชีวิตในแบบพิเศษด้วย เรียกได้ว่าเป็นคนพิการที่หัวใจไม่พิการและสู้ชีวิตมากๆ คนที่เกิดมาพิการนั้น ในทางพระพุทธศาสนาสามารถอธิบายได้อย่างไรบ้าง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสว่า ผลทุกอย่างย่อมเกิดขึ้นมาแต่เหตุ จะเป็นความพิการแต่กำเนิดก็ตาม หรือว่าจะเกิดขึ้นภายหลังจากเหตุต่างๆก็ตาม ล้วนแล้วแต่มีที่มาที่ไปทั้งสิ้น ถ้าเป็นเหตุในปัจจุบัน เราก็เห็นได้ชัดเจนหน่อย เช่น ประมาท ก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น แต่จริงๆ มันก็มีเหตุในอดีตโยงมาด้วยว่า เป็นผลจากวิบากกรรมในอดีตนั่นเอง สาเหตุใหญ่ๆ ที่ทำให้เกิดมาพิการมีสองประการคือ หนึ่ง กรรมปาณาติบาต คนที่ชอบทรมาน แกล้ง หรือเบียดเบียนสัตว์ จนทำให้สัตว์นั้นพิการ ผลกรรมนั้นก็จะส่งผลให้เราต้องเป็นอย่างนั้นบ้าง จะเห็นตัวอย่างรอบตัวเราได้มาก เมื่อใดก็ตามที่เราไปทำสัตว์อื่นต้องพิการ ให้พึงระลึกไว้เลยว่า เมื่อนั้นเราจะต้องไปรับวิบากกรรมในอีกหลายภพหลายชาติมากๆ ซึ่งไม่คุ้มกันเลย สอง วจีกรรม ไปแย่เขา ล้อเลียนเขา เคยมีตัวอย่างจริงเกิดขึ้นมาแล้ว ในครั้งพุทธกาล มีหญิงกำนัลของพระนางสามาวดีคนหนึ่ง ชื่อว่านางขุดชุตรา เป็นหญิงรับใช้ในวัง ปกติ ทุกวันจะทำหน้าที่ไปซื้อดอกมะลิ มามอบให้พระนางสามาวดี และทุกวันก็กักตุนเอาไว้ครึ่งหนึ่ง มีอยู่วันหนึ่ง หลังจากซื้อดอกไม้แล้วกำลังจะกลับ นายช่างมาลากาที่ทำดอกไม้ ก็บอกว่า อย่าเพิ่งกลับ วันนี้จะเลี้ยงพระ พระพุทธเจ้าจะเสด็จมาที่นี่ อยู่ช่วยกันก่อน ก็เลยอยู่ช่วยงานจนเสร็จงาน และมีโอกาสได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า จนบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน แต่เป็นหญิงหลังค่อม พอบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้ว ก็มีศีลครบ ไม่กักตุนของ หรือหมกเม็ดเงินไว้อีกแล้ว ซื้อดอกมะลิได้ครบจำนวน แล้วนำไปมอบให้พระนางสามาวดี อัครมเหสีของพระเจ้าอุเทน พระนางสามาวดีได้รับดอกมะลิ ก็แปลกใจว่าทำไมมากกว่าปกติ นางขุดชุตราก็ตอบไปตามความจริงทั้งหมดเลยว่าเคยทำอะไรไว้อย่างไรบ้าง พระนางสามาวดีฟังแล้วก็ขำไม่ได้โกรธเพราะเป็นคนใจดีจึงถามตอบไปว่าแล้ววันนี้ทำไมเธอไม่เม้มเอาไว้ล่ะ นางขุดชุตราก็บอกว่าวันนี้ข้าพระองค์ได้มีโอกาสได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยไม่อยากทำอย่างนั้นอีกแล้ว พอพระนางสามาวดีได้ฟังดังนั้นแล้วด้วยความสร้างบุญมามากก็เลยอยากจะฟังธรรม จึงได้ขอให้นางขุดชุตราช่วยเล่าธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงสอนเธอมาว่าอย่างไรบ้าง นางขุดชุตราก็บอกว่าได้แต่ว่าธรรมะนั้นเป็นของสูงหากว่าจะต้องแสดงธรรมแล้วล่ะก็ขอน้ำหอมสงชำระร่างกายให้สะอาดก่อนเตรียมธรรมาสน์ที่สูงถึงจะแสดงธรรมได้เพราะถือว่าเป็นการแสดงธรรมะของพระพุทธเจ้า ต้องให้ความเคารพในธรรมธรรมเนียมนี้มีมาอย่างนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลย พอแสดงธรรมจบแล้วพระนางสามาวดีและนางกำนันอีกห้าร้อยคนบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันหมดเลยฝีมือการถ่ายทอดนั้นไม่ธรรมดาเลยภายหลังพระพุทธเจ้ายังยกย่องนางขุดชุตราว่าเป็นเลิศทางด้านผู้แสดงธรรมฝ่ายหญิงที่ไม่ใช่ภิกษุณี แล้ววิบากกรรมที่ทำให้นางขุดชุตราเป็นหญิงหลังค่อม ก็เนื่องจากพบในอดีตชาติหนึ่งก็เป็นหญิงกำนันอย่างนี้แหละอยู่ในวังเป็นคนน้ำใจงามใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้าเห็นพระองค์ถือบาตรก็เกรงว่าจะร้อนจึงถอดกำไลถวายให้ท่านใช้รองบาตรผลกรรมนั้นทำให้นางเป็นคนฉลาดมีปัญญามากเป็นเลิศทางด้านการแสดงธรรม ในขณะเดียวกันก็คล้ายๆกับรักสนุก พระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์นั้นท่านเป็นคนหลังค่อมหน่อยเลยไปล้อเลียนทำท่าเป็นคนหลังค่อมทำเล่นกับเพื่อน ว่าท่านมีท่าทางอย่างนี้อย่างนี้ไปแสดงล้อเลียนเข้าวิบากกรรมนั้นเกิดกี่ภพกี่ชาติก็ทำให้หลังค่อมทุกชาติเลยเพราะไปล้อเลียนผู้ที่มีคุณธรรมสูง และที่เกิดมาเป็นหญิงรับใช้ก็เพราะว่าในระหว่างนั้นเองมีชาติหนึ่งที่เกิดเป็นลูกเศรษฐีวันหนึ่งคนอื่นก็ไปเที่ยวงานนักขัตฤกษ์เหลือแต่ลูกเศรษฐีนั่งแต่งตัวอยู่คนเดียวหน้ากระจกไม่มีอารมณ์ไปไหนเลยวันนี้บังเอิญมีพระอรหันต์เถรีรูปหนึ่งที่คุ้นเคยกัน ก็เลยแวะมาเยี่ยมที่บ้านตามความคุ้นเคยที่สนิทสนมกันมาก่อนและตัวเองกำลังแต่งหน้าอยู่ก็หวานพระคุณเจ้าช่วยหยิบกระเช้าเครื่องแต่งหน้านั้นให้หน่อยใช้พระเลยนะ พระอรหันต์เถรีรูปนั้นก็คิดว่าถ้าเราไม่หยิบให้ธิดาเศรษฐีก็จะผูกโกรธในตัวเราจะทำให้เธอต้องไปตกนรกเพราะท่านเป็นพระอรหันต์เถรีแล้ว แต่ถ้าเราหยิบให้เธอก็ต้องไปเกิดเป็นหญิงรับใช้คนอื่นเขาอีกหลายชาติ แต่การเกิดเป็นหญิงรับใช้ย่อมดีกว่าตกนรก เมื่อคิดอย่างนี้แล้วก็อาศัยความเอ็นดูในธิดาเศรษฐีเลยหยิบกระเช้าเครื่องแต่งกายนั้นส่งให้ วิบากกรรมนั้นทำให้เกิดเป็นหญิงรับใช้ตั้งหลายชาติเลยแต่ละเรื่องนั้นดูเบาไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเหตุแห่งความพิการสรุปโดยย่อหลักๆสองประการคือ กรรมปาณาติบาตในอดีตการทรมานสัตว์และเรื่องของวจีกรรมขอให้เราทั้งหลายหลีกเลี่ยงถ้าเห็นใครเขามีข้อบกพร่องตรงไหนก็ขอให้มีแต่ความเห็นใจไม่ล้อเลียนไม่ว่าด้วยคำพูดหรือการกระทำใดๆก็ตาม คนที่เกิดมาพิการแล้วจะมีวิธีการใช้ชีวิตต่อไปอย่างไรให้มีความสุข มีคำคมบทหนึ่งที่ว่า ฟ้านั้นคล้ายหม่นหมองเพราะฝุ่นละอองมาบดบังเราดูฟ้าคล้ายหมองเพราะมัวมองแบบฝุ่นบัง ความหมายคือฟ้าดูคล้ายหมองเพราะมีฝุ่นละอองอยู่มาบดบังท่านใช้คำว่าคล้ายหมองซึ่งจริงๆก็ไม่ได้หมองเพราะฟ้าก็ยังเป็นฟ้าเหมือนเดิมแค่มีฝุ่นละอองเกิดขึ้น เราดูฟ้าหม่นหมองเพราะมัวมองแต่ฝุ่นบังอย่าไปดูแต่ฝุ่นให้ดูฟ้าเพราะฟ้าก็ยังใสเหมือนเดิมจะมัวไปดูฝุ่นทำไมเล่า ฉะนั้นถ้าเราเองไปจับแต่ประเด็นที่เป็นลบ ใจเราก็หดหู่มีแต่ซึมเศร้า แต่ถ้ามองทางบวกก็จะรู้ว่าอย่างไรเราก็ยังเป็นคนและดูแต่อะไรที่สร้างสรรค์เราจะพบว่า โลกก็ยังสดใสและสดสวยเหมือนเดิมซึ่งมีตัวอย่างดีๆให้เราเห็นอีกมากมายดังนั้นทุกอย่างจึงอยู่ที่ใจ ถ้าใจเราสู้และมองทางบวก พลังที่จะสู้ชีวิตก็จะเกิดขึ้นทันที ผู้ชายพิการบวชไม่ได้นั้นพอจะมีบุญใดที่จะชดเชยบุญบวชได้บ้าง การสร้างบุญสรุปโดยย่อคือทานศีลภาวนาเพราะฉะนั้นถึงแม้จะพิการบวชไม่ได้เพราะคนจะบวชได้ต้องมีอวัยวะครบสมบูรณ์สามสิบสองประการเราก็สามารถสร้างบุญใหญ่ได้ อะไรที่เราสามารถให้ทานได้ก็ให้เลยจะให้วัตถุทานก็ได้ธรรมทานก็ได้หรือจะให้อภัยทานก็ได้ และศีลก็ตั้งใจรักษาให้ดีถ้าศีลห้าไม่พอก็รักษาศีลแปด ถ้าเราไม่ได้บวชและทำสมาธิภาวนานี้ทำได้อยู่แล้วให้ตั้งใจทำเต็มที่ เราคงจำเรื่องของคุณคำน้อยได้ ที่พิการถูกรถทับขาขาด พอสู้ชีวิตก็ทำมาหากินประกอบการค้า เลี้ยงลูกได้ทั้งสองคน สวดมนต์ไหว้พระทำภาวนาได้ ตรงนี้น่าสรรเสริญน้ำใจมาก ใครเห็นก็ชื่นชม ขอให้สู้ชีวิตอย่างเดียว ทุกคนมีสิทธิ์ทำได้ และก็สร้างบุญใหญ่ได้เหมือนกัน โดยเฉพาะการทำภาวนานั้น แม้พิการก็นั่งสมาธิได้นะ และมีสิทธิ์บรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลได้ด้วย ถ้าเข้าถึงธรรมะภายในก็เป็นไปได้เลย อันนี้เป็นบุญอย่างสูงสุด มีบางท่านถามว่า ทำไมคนพิการถึงบวชไม่ได้ จริงๆก็มีเหตุอยู่สองอย่างคือ หนึ่ง การบวชเป็นพระนั้น เป้าหมายคือการปฏิบัติ และเพื่อมุ่งสู่หนทางพระนิพพาน พระเองก็ต้องมีการจาริกไปตามที่ต่างๆ หลักๆคือการเดินเท้า เช้ามาก็ต้องออกไปบิณฑบาตโปรด ฉะนั้นถ้าพิการแล้ว การจะพึ่งพาตัวเองก็ไม่สะดวก เพราะบวชเป็นพระไม่มีคนรับใช้ หรือมีครอบครัวคอยดูแล แต่จะต้องอยู่ด้วยตัวเอง จึงต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้ ฉะนั้นผู้จะบวชจึงต้องสามารถยืนหยัดและดูแลรับผิดชอบตัวเองได้ สอง พระต้องเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธา ถ้าเป็นคนพิการมาบวชก็จะมีข้อจำกัดทางด้านนี้ ฉะนั้นท่านจึงให้บวชเฉพาะคนที่มีอวัยวะครบสมบูรณ์ทั้ง สามสิบสอง ประการ เปรียบเหมือนทหาร คนพิการแขนด้วนไปสมัครเป็นทหาร เขาก็ไม่รับ เพราะถ้าเทียบความสามารถในการทำหน้าที่ทหารแล้ว อย่างไรเสีย ทหารที่มีร่างกายสมบูรณ์ก็ได้เปรียบกว่า แต่ว่าถ้าหากมาบวชแล้ว ตอนบวชนั้นแข็งแรง ต่อมาเกิดอุบัติเหตุ จนทำให้ต้องพิการอย่างนี้ไม่มีปัญหา ก็สามารถอยู่เป็นพระต่อไปได้ จนกว่าจะหมดอายุไข ทำอย่างไรจะได้ไม่เกิดมาพิการ หรือจะป้องกันอย่างไร เพื่อภพชาติหน้าจะได้ไม่เกิดมาพิการอีก ถ้าเราเป็นคนที่แข็งแรงอยู่ เราก็อย่าไปทำเหตุให้ต้องเป็นคนพิการ เช่น ปาณาติบาต วจีกรรมทั้งหลายก็ควรหลีกเลี่ยง และถ้าใครพิการขึ้นมาแล้ว หรือถ้าไปเจอคนพิการ ก็อย่าลืมแนะข้อคิดให้เขาว่า คนเรามีกายต่างๆซ้อนกันอยู่ ที่พิการนั้น พิการแค่กายมนุษย์หยาบข้างนอกเท่านั้น กายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์ กายธรรมภายในนั้นไม่ได้พิการด้วยเลย ยังครบถ้วนทุกประการ ดังนั้น แม้เราพิการมากน้อยแค่ไหนก็ตาม ก็ยังถือว่าประเสริฐกว่าสัตว์อื่นๆทั้งหมด จะเป็นเสือ ช้าง สิงโต ที่ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง กำยำครบสมบูรณ์ทุกส่วน ก็ยังสู้มนุษย์ที่พิการไม่ได้ เพราะมนุษย์ที่พิการนั้นยังมีโอกาสบรรลุธรรมได้ เมื่อปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิแล้ว ก็สามารถบรรลุธรรมได้ แต่สรรพสัตว์ทั้งหลายเว้นแต่มนุษย์แล้ว ต่อให้แข็งแรงเท่าไหร่ก็ตาม ก็มีแต่กำลังกาย เนื่องจากเป็นกายตามขวาง จึงไม่สามารถบรรลุธรรมได้ในชาตินั้น จะบรรลุธรรมได้ต้องเกิดมาเป็นมนุษย์เท่านั้น ดังนั้นให้เราภูมิใจในกายมนุษย์นี้ แม้พิการก็ยังมีความประเสริฐยิ่งกว่ากายของสัตว์ทั้งหลาย รู้อย่างนี้แล้ว ให้ใช้โอกาสที่มีกายมนุษย์นี้ให้เกิดประโยชน์เต็มที่ ในการสร้างบุญสร้างกุศล โดยเฉพาะการทำสมาธิภาวนา ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเอง